นิทานเรื่องคนเลี้ยงหมูการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีชายหนุ่มชื่อว่า นายอิน อาศัยอยู่เขามีอาชีพเลี้ยงหมูเพื่อขายเป็นรายได้หลักแม้ว่า เขาจะมีเงินจากการขายหมูมากมาย แต่เขามักทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ผลกำไรมากขึ้น โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ของหมูที่เขาเลี้ยงเลย นายอินพยายามเลี้ยงหมูให้ตัวใหญ่เร็วๆ โดยการให้กินอาหารเยอะๆ และไม่สนใจความสะดวกสบายของหมูหมูหลายตัวต้องอยู่อย่างแออัดในคอกเล็กๆ และแทบไม่ได้รับอากาศบริสุทธิ์เลย หมูในคอกเริ่มป่วยบางตัวไม่สบายเพราะสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม และแสดงออกถึงความทุกข์ทรมาน แต่ถึงกระนั้นนายอินยังไม่สนใจเพราะเขาคิดเพียงแค่ว่าหมูตัวใหญ่ และจะทำกำไรได้มาก วันหนึ่งนายอินได้นำหมูไปขายที่ตลาดตามปกติเขารู้สึกดีใจที่เห็นหมูตัวใหญ่ และคิดถึงเงินที่เขาจะได้จากการขายเขาไม่เคยรู้สึกถึงบาปกรรมหรือความทุกข์ของหมูเลย เมื่อเวลาผ่านไปนายอินเริ่มป่วยหนักโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนเขาฝันเห็นหมูที่เคยเลี้ยงมาหลอกหลอนทุกคืนหมูเหล่านั้นมาในความฝันด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย และตัดพ้อเขาเขาเริ่มรู้สึกถึงบาปกรรมที่เขาเคยทำ หลังจากฝันร้ายหลายคืนอาการป่วยของนายอินเริ่มทรุดหนักขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มมีแผลแปลกๆขึ้นตามร่างกาย และแผลเหล่านั้นเจ็บปวดเหมือนกับความทุกข์ที่เขาเคยสร้างให้กับหมูที่เขาเลี้ยงนายอินร้องไห้ทุกคืน และเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำเขาตระหนักได้ว่ากรรมที่เขาก่อไว้กับหมูกำลังย้อนกลับมาหาเขาในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึง นายอินรู้สึกเสียใจ และตระหนักว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่เขาเริ่มมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาเลี้ยงหมูโดยขาดความเมตตาเขาเข้าใจว่าทุกชีวิตมีคุณค่า และความรู้สึกไม่ว่าจะแค่สัตว์หรือมนุษย์เมื่อเขาตระหนักถึงความผิดของตัวเองเขาจึงตัดสินใจที่จะทำการไถ่บาป นายอินสร้างคอกหมูใหม่ที่ใหญ่ และสะอาดกว่าคอกเก่ามากหมูทุกตัวมีพื้นที่เดินเล่น และได้รับการดูแลอย่างดีนายอินให้หมูกินอาหารที่เป็นธรรมชาติไม่ใช้สารเร่งโตอีกต่อไปเขาเลี้ยงหมูเหมือนสมาชิกในครอบครัว และเมื่อถึงเวลาขายเขาก็ขายหมูด้วยจิตสำนึกที่ดีเขาให้หมูมีชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นายอินพบว่าการทำเช่นนี้ ไม่ได้ทำให้เขาเสียกำไร แต่กลับทำให้เขามีความสุขใจมากขึ้นด้วย หลังจากที่นายอินเริ่มเลี้ยงหมูด้วยความเมตตาความเจ็บป่วยของเขาก็เริ่มดีขึ้น เขาสามารถหลับได้อย่างสงบ และไม่ฝันร้ายเกี่ยวกับหมูอีกต่อไปนายอินพบว่าการปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตด้วยความรัก และความเมตตานั้นทำให้ชีวิตของเขามีความสงบ และความสุขมากขึ้น กรรมที่เคยตามสนองเขาก็ค่อยๆเบาบางลงนายอินได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตลอดไป นิทานนี้สอนให้เห็นถึงผลกรรมจากการกระทำของเราถ้าเราทำสิ่งไม่ดีแม้กับสัตว์ ก็จะได้รับผลของการกระทำนั้นกลับมา ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติต่อทุกชีวิตด้วยเมตตาและความรัก